สวัสดีครับ วันนี้ก็มากันอีกแล้วกับกล่องสุ่ม คือว่าสั่งกล่องมาสองกล่อง ไม่ใช่ ต้องบอกว่าสั่งกล่องสุ่มมากล่องนึง แล้วก็กล่องที่ซื้อปกติมาเอามาขายปกติอีกกล่องหนึ่ง แล้วก็ กล่องเนี่ยมันมาก่อน ก็เดาว่ากล่องนี้น่าจะเป็นกล่องที่สุ่มมา กล่องสุ่มนี้เป็นกล่องสุ่มของเล่นอีกแล้ว ห้าร้อยบาท ก็ เขาการันตีของข้างในว่ายังไงก็ห้าร้อย แล้วก็จะมี โบนัสพิเศษให้แล้วแต่ดวงว่าจะได้หรือเปล่า ซึ่งก็คือ เขาว่าเขาจะใส่ แบงก์อ่ะที่เป็นเงินอ่ะใส่เข้ามาเลยให้ หนึ่งพัน บาท แล้วแต่ว่ากล่องไหนจะเจอแต่ว่าตามอัตราถึงว่าจะใส่เยอะอยู่นะครับ ใส่เกือบครึ่งต่อครึ่งอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าอันนี้เป็น แมทโละของ แน่นอนกล่องสุ่มของเล่นเลือกไม่ได้ ก็มาดูว่าจะได้อะไรกัน อันนี้สนุกสนุกเฉยๆห้าร้อยบาท รอบที่แล้วเขาให้กำไรเรามาเยอะ รอบนี้ก็หาซะหน่อย อ่ะ ลองแกะดู อันนี้อัดด้วยไมค์นะ ลองอัดด้วยไมค์ครั้งแรก เสียงจะดีกับรู้ มีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ครับว่า เสียงเบาไป ก็ลองดูเนาะ นี่ก็ไม่รู้ว่าทำแล้วเสียงจะดังขึ้นหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวต้องทำจนเสร็จแล้วอัพดูถึงจะรู้ว่า เสียงมันจะ ดังเทียบกับแต่ก่อนไหม มา มาดูกัน กล่องสุ่มนี่จะได้อะไร อ่ะ มาดูก่อน ไม่ใช่เปิดมาแล้วเป็นกล่องที่สั่งนะ ก็ อันนี้กล่อง แต่เราจะไม่ดูในกล่อง เราจะสุ่ม หยิบขึ้นมาทีละอันเลย ไม่รู้จะได้อะไร ชิ้นแรก โอ้โห ชิ้นแรกก็เฟี้ยวแล้วอะ เป็นตัวผู้หญิงนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจากเรื่องอะไร แกะเลย เพราะว่า ไอ้พวกนี้มักจะเป็นของโชว์ ไม่ใช่ของกล่อง ที่นี่เขาแพ็คดีจริงๆนะ ร้านเนี้ย แพ็คแบบ เซฟให้สุดๆอะ ซึ่งมันก็จะลำบากเราตอนเปิด <laughs> แต่ก็ดีครับ ของไม่เสียหายดี เพราะว่าของพวกนี้มัน หลายๆอย่างเป็นของที่มีราคา ของเล่นโดยมากมันเป็นของคุณค่าทางใจอยู่แล้วล่ะ บางตัวมันก็ไม่ได้แพงนะ แต่มันหายากก็มี บางตัวไม่ถึงพันเลย แต่ว่าหากันจะตาย ห้าร้อยบาทตัวแรกก็ โอเคแล้ว เดี๋ยว อืมคลิปนี้อาจจะลองตัดดูนะ ว่า ช่วงแก่ๆเนี่ยอาจจะตัดออกไปแล้วก็ลองกลับมาพูดดู หรืออาจจะไปเต็มๆเลยก็ได้เพราะว่าของก็ไม่ได้น้อยหรอกของห้าร้อยชิ้น เอ้ยของห้าร้อยบาท เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูรางวัลใหญ่ก่อนเลยดีไหม ว่าได้ไม่ได้แล้วค่อยมา ดูกันว่าของข้างในมีอะไรบ้าง นี่ผมจะพยายามไม่มองไปในกล่องนะเนี่ยจะได้ไม่รู้ว่ามี รางวัลใหญ่มีเงินมาให้หรือเปล่า ว่ามีห่วงยางด้วยตรงนี้น่ารักอ่ะ อืม นอน นอนฐาน ใส มีห่วงยางมาให้ด้วยอันหนึ่ง ชุดว่ายน้ำ โอ้สวยเนาะ เดี๋ยวนะเรามี ชัดไหม เฉพาะตัวน้องประมาณเก้านิ้วอะครับ งานนี้รวมฐานรวมอะไรก็น่าจะสิบนิ้วมีฐานให้ มีพื้นมาเหมือนพื้นน้ำกับทรายน่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบเหมือนเขาไปทะเลอะ แล้วก็มีห่วงยาง ห้าร้อยบาทได้ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ ถูกๆก็สองสามร้อยอะนะทั่วๆไปถ้างานกล่องก็ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยก็ว่ากันไปแต่นี่มันเป็นของโล่ๆนะครับเพราะเขาจะโล่ออกมา ไม่กล้าใครรู้จักชื่อน้องก็ลองมาเม้นดูก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ชิ้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะขอลองเปิดดูกล่องพร้อมๆเดี๋ยวว่ามีรางวัลใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูมันมีอะไรบ้าง มีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มีอันนี้จะเป็นกล่องกาชาตัวหนึ่ง กล่องกาชาอีกตัวหนึ่ง เอ่อ อ๋อ อันนี้เป็นโดนัลด์ดัก โดนัลด์ดักพร้อมฐาน ตัวประมาณสองนิ้ว มีกล่องของขวัญแต่มีที่แขวนนะ มีฐานแต่มีมีที่แขวนประหลาดดี เงบ ข่าวร้ายคือเราไม่ได้แบงค์พันไม่มี แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยไม่มีไม่มีเงินแต่มีอีกสองตัวซึ่งเป็นตัวแบบ โอ้เขาให้ตัวไอ้นั่นเลยอะ ตัวใหญ่ๆหลักๆนั่นเลยอะ เฮ้ยตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบเดี๋ยวแกะให้ดูว่าเป็นอะไร เดี๋ยวให้ดูงานนี้ก่อนงานนี้เป็นน้องผู้หญิง งานตัวผู้หญิงนี่อืม ผมไม่รู้จะว่ายังไงนะจะว่าเป็นกระแสดีหรือเปล่า หมายถึงว่าพอการ์ตูนมา ก็จะมีแฟนคลับประมาณนึงเก็บประมาณนึง แต่งานมันจะไม่ ไม่คลาสสิกแต่ผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะไม่คลาสสิกเหมือนเหมือนการ์ตูนผู้ชาย หรือการ์ตูนผู้ชายในเรื่องมันยาวจัดเกินหลายปีจบ มันก็เลยอยู่มานานๆตอนนี้งานแพงๆไม่ใช่งานแพงๆงานที่คนนิยมก็ แน่นอนว่ายายบะใช่ไหมยายบะดาบพิฆาตอสูร งานนี้คนเยอะ คนเก็บเยอะ การ์ตูนได้ข่าวว่าจบแล้วอ่ะแต่ว่ากระแสมันยังอยู่ จบจริงหรือเปล่าหรือจบเป็นภาคๆซีรีส์ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้ดู ดูตอนแรกไปหน่อยซีซั่นที่หนึ่งมั้งสิบ เฮ้ยแต่ก็เกือบยี่สิบตอนนะใช่ไหม จนเหมือนตัวโกงมาอยู่ในร่างผู้หญิงอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูต่อ อืม อันนี้เป็นน้องผู้หญิงเหมือนกัน ไม่รู้เรื่อง แพ็คในถุงเรียบร้อยมือหนึ่งเลยอันนี้น่ารัก ซีรีส์ชุดว่ายน้ำน่าจะเข้ากันที่แล้วได้อยู่ จากเรื่องไม่รู้จริงๆ ตั้งโชว์ได้สวยๆ ตอนนี้งานมือหนึ่งแน่นอนครับเพราะว่าเป็นถุงเดิม ถุงเดิมมีรูเรียบร้อย โอเค ก็ได้นะ ตัวแบบนี้มันเสียตรงที่ว่ามันเวลากล่องสุ่มอ่ะมันจะไม่ได้ของตามที่ที่เราสะสมอ่ะก็ได้อะไรก็ไม่รู้แต่โดยมูลค่าแล้วผมว่า น้องสองตัวเนี้ย ยังไงก็น่าจะเกินเกินห้าร้อยตัวหนึ่งต้องมีสามสี่ร้อยแล้วล่ะ นี่คือเราพูดถึงราคามือสองเลยนะไม่ใช่มือหนึ่ง สามสี่ร้อยเนี่ย จะโดนดักโดนดักจะหาที่วาง เฟี้ยวดิ อันนั้นสามชิ้นนะครับ ตัวนี้สี่ชิ้น ตัวนี้เป็นงานสุ่ม งานสุ่มจะได้ตัวไหนไม่รู้ตัวนี้มัน ถือไม่หมดเลย ไม่รู้เรื่องอะไร เปิดเลยดีกว่า เนาะ ปิดไปก็เท่านั้น กล่องมันรอยฉีกหมดแล้วอ่ะ ได้รู้ว่าได้ตัวอะไร โอเค งานน้องมือหนึ่ง มือหนึ่งกล่องป่วย ผมหูแมวหมดเลย มือยังกำลัง แล้วก็ฐาน สุดท้ายงานพวกน้องผู้หญิงก็ ก็จะกองกองกันเยอะอยู่ตามร้าน โมเดลของไทย ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเขาผลิตมาเยอะหรือกระแสมัน ไม่ดี หรือแฟนคลับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามตามจริงๆจังๆเยอะขนาดนั้น นี่หนึ่งชิ้นเพสโต้ เมื่อกี้เราได้น้องตัวไหน ได้น้องตัวนี้น้องตัวหูแมว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ชิ้น ชิ้นสุดท้ายอันนี้เข้าเก็บของเรา อาจจะเป็นตัวเดียวที่เก็บไว้แหละ ที่เหลืออาจจะปล่อยเทๆไปให้หมด รู้ไหมตัวอะไร ตามไว้ครับ อย่ามีใครมาขอนะตัวนี้ อย่ามีคนมาขอซื้อเลย จะได้เก็บ เอาจริงถ้าราคาถึงก็ขายหมดโดยมาก พ่อค้าขายถูกด้วย น่าจะลองทำเพจส่วนตัวดูจะได้ไม่ต้องไปขายแบบ ฝากขายที่อื่น นั่นเนาะ ตัวนี้ครับ นี่ แกะเลย ความชอบส่วนตัว ป๋าเบเรา ท่านี้เป็น น่าจะลักษณะของการกำลังจะปล่อยพลังอะแต่ด้วย ด้วยท่าเนี้ยมันก็ไม่ใช่ท่าของ Final Flash ด้วยนะ ดูยากว่าเป็นท่าอะไร เดี๋ยวขอประกอบนิดนึง มีเข้าแก๊ปอยู่ตัวเดียว ลักษณะเงยหน้า จะปล่อยขึ้นข้างบนเหรอ ทีแรกนึกว่าจะแบบว่าลอยอยู่แล้วจะเคลื่องลงพื้น แต่โดยฐานกับการติดตั้งของมันแล้ว ปรากฏว่า เขาจะเคลื่องลงข้างล่างเนี่ยเอ้ยเขาจะเคลื่องขึ้นข้างบนนี่หว่า เนียบนะไม่มีรอยเจ็บ สวยเลย สวยเลย ผมน้ำเงินนี่มันเอ้ยผมเขียวนี่มันล่างไหนวะ มันเป็นซุปเปอร์เท่าไหร่สามสี่ มันมีผมแดงแล้วก็ผมเขียวใช่ไหม แต่อยู่ในชุดเกราะนี่นะ โอเคเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีทั้งมามั้ง เออสั่งทั้งไปเดี๋ยวจะได้มาตั้งคู่กันพ่อลูกมีทั้งแล้วก็ มีโงกุลกอดอกเนี่ยสังเกตอายุได้เรียกโงกุล อยากเรียกโงกุลครับตามน้าต่อย โอเคก็จะมี ป๋าเบเรา ตัวนี้หนึ่งตัว นอนหัวชมพู สูงสวยๆเลยกิ๊บๆหนึ่งตัว เป็นสองตัว น้องพร้อม ห่วงยางห่วงยางสวยนะงานเก็บละเอียดมาก สามตัว ดอนดัก สี่ตัว ของสุ่มเจ้าตัวนี้ ห้าตัว ก็ ห้าร้อยบาท ยังไงมันเกินอยู่แล้วล่ะแต่ว่าที่ได้มาทั้งหมดเข้าแก๊ปคือป๋าเบตัวเดียว ที่เหลือก็ เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะขายหรือจะแจกเดี๋ยวมีใครเก็บงานตรงๆบ้างเพราะปกติจะชอบชอบปล่อยให้คนที่เขาเก็บงานตรงอะครับ แต่ส่วนมากคนเก็บงานตรงเพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าเขาก็จะมีตัวของเขาอยู่แล้วมันส่วนมากมันจะซ้ำนะใช่ไหมเขาจะขาดตัวนั้นพอดี โอเคขอบคุณครับที่มาดูกันวันนี้ลองเทสไมค์เสียงว่ายังไงน่าจะดีขึ้น ห้าร้อยบาทวันนี้กับกล่องสุ่มได้มาห้าตัวพอใจไหมพอใจสนุกดีได้เยอะ ไอ้พวกนี้ขายได้แค่ตัวละสองร้อยก็ได้ทุนแล้ว แต่ก็สวยนะอยากเก็บเองแต่ไม่มีตู้ของเยอะอยู่พอสมควร ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูกันยังไงก็ขอให้ได้ฉีดวัคซีนกัน ได้ฉีดตัวที่ชอบถ้าเลือกได้นะ ดูแลสุขภาพครับ